ลาก่อนโทรศัพท์แสนรัก ลาก่อนการนอนดึก สวัสดีการบ้านที่ห่างหาย สวัสดีคุณครูที่ห่างเหิน กลับสู่โลกความเป็นจริง แป๊บนึงนะคุณผู้ชมแป๊บนึง เขาจะเชียร์เลยเปิดคลิปกันสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปริมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปเข้ารายการพักสมองเนี่ยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมไปพบกับเทพเจ้าในยุคเมตาเวิร์ส ท่านผู้ชมจะได้เจอเทพเจ้าที่ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนในเกม Dislyte ไปครับเกมมือถือแนว turn-based fantasy ครับคุณผู้ชมครับเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมตัวละครเนี่ยจะอ้างอิงนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องเทพนิยายถ้าพูดแล้วคุ้นหูเนี่ยนะครับผมก็คงจะเป็นวาคิลี่อนูบิสนะครับโพไซดอนยิ้มเลยยิ้มกันเลยนะถ้าพูดถึงโพไซดอนนี่ยิ้มกันเลย และยังมีเทพอื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับรอให้เราได้เลือกใช้นะครับผมในรูปแบบแฟนตาซีนะครับจุดเด่นของเกมนี้นะครับผมตัวละครในเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นเทพเจ้าทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะมีความทันสมัยไม่เหมือนกับเทพเจ้าที่เราเคยเห็นอย่างแน่นอนเท่าที่เราเคยเห็นเนี่ยเทพเจ้าก็อาจจะแบบว่าแต่งตัวแบบโบราณโบราณแต่นี่แนวไซไฟแถมมีเพลงในเกมเป็นแนว อี ดี เอ็ม ตืดด้วยคุณผู้ชมอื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 ม แน่นอนครับเกมแนว turn-based ขาดไม่ได้เรื่องการอัปเกรดความสามารถของตัวละครชุดแฟชั่นสวยๆต่างๆนะครับผมและแน่นอนครับเกมแนว turn-based มันก็ต้องใช้กึ๋นกันนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้มีระบบธาตุนะครับผมแต่ละธาตุเนี่ยจะมีการชนะหรือว่าแพ้ทางกันนะคุณผู้ชมพูดมาขนาดนี้แล้วสำหรับ Dislyte มีให้ดาวน์โหลดใน Google Play แล้วที่สำคัญของแจกแบบบึ้มบั้มซัมเบ้คุณผู้ชมครับและตัวเกมระบบเกมที่ผมดูเนี่ยโอ้โหแม่งน่าสนใจมากๆนะครับ ก่อนจะเริ่มรายการพักสมองนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี้มารายการพักสมองอยู่กันมาเกือบสองร้อย อี พี เมื่อหาสาระในนี้มันไม่มีหรอก ไปโอ้โห กูถามจริงๆเหรอ วันพฤหัสบดีให้เด็กนักเรียนใส่ชุดทหาร เพื่อ เพื่อเพื่ออะไร มึงทำไปเพื่ออะไรฮะมึงบอกดิมึงทำไปทำไมวะเพื่อนมันได้อะไรขึ้นมามันดีตรงไหนอันไหนคือประโยชน์ประโยชน์อะสะกดเป็นไหมนี่กูอยากออกรายการพักสมองก็นั่งด่ามึงทั้งคลิปเลยนะ <laughs> ทำไมวะทำไมเขาถึงรักทำไมเขาถึงโอ้โหดูแบบอะไรกับทหารขนาดนั้นนี่คือชุดเด็กอนุบาลชุดเด็กอนุบาลนะคุณผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยให้เด็กใส่ชุดทหารไปยิงมึงมั้งกูเหลือจะเชื่อวะคุณเอาจริงในวันที่ผมเอาฮาระวังคุณตลกในวันที่ผมเสียใจ ฮะ <laughs> คำคมในปี สองพันยี่สิบสอง ฮะมันอาจจะดูงงมันอาจจะดูมึนแต่มันมีกิมมิคที่ซ่อนอยู่ข้างในลึกๆเพื่อนๆลองหลับตาดิหลับตาแล้วฟังเสียงผมคุณเอาจริงในวันที่ผมเอาฮาระวังคุณตลกในวันที่ผมเสียใจ เป็นไง อะไรเนี่ย <laughs> นี่แม่งคำคมอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอแฮมต้องเข้านะเนี่ยเข้าจอ ดูคีย์บอร์ดฮะ ดูเมาส์ฮะดูหูฟังดูลำโพงดูเคส ซี พี ยู กูหันมาดูจออะไรวะเนี่ย เอาให้มันสัมพันธ์กันมั่งมึงขายทั้งหมดในยกชุดแต่แล้วซื้อจอซื้อจอมานั่งดูไม่ต้องเล่น <laughs> ก็เมียให้งบมาแค่นี้ปิม คุณอย่าทำเป็นตลกนะตอนผมเป็นทหารนะผมใช้คอมแบบนี้จริงๆนะหมายถึงหน้าจอคอมผมใช้แบบนี้จริงๆนะแล้วโคตรหนักเลย <laughs> ใส่แล้วสาวๆเกสนานอย่าเลย สวัสดีครับสวยๆมีหวานใจเองนะอย่าเลย ไปเล่นบ็อกซิ่ง <laughs> ลองหาไปใส่ดูใครที่ยังโสดยังไม่มีแฟนไม่มีหญิงไม่มีคนชอบเดินไปไหนมาไหนดูไม่มีใครมองไม่มีใครรู้จักเขากรีดคนเลย กำลังจะลุกไปล้างจานพอดีแม่บอกเล่นเข้าไปนะโทรศัพท์อ่ะดีใจอ่ะไม่ต้องล้างแล้ว <laughs> ให้ทำไงได้ ก็คุณแม่สั่งหนูเนี่ยกำลังจะล้างจานเลยแต่บอกว่าเล่นเข้าไปนะโทรศัพท์อ่ะก็เลยนั่งเล่นต่อเลยละกันฮัลโหลว่าไงหวานใจ <laughs> ประชดให้มันดูกาลเทศะมั้งนะคุณแม่นะและนี่มันเอาจริงนะ นี่คือผมในอนาคตจะต้องเป็นแบบนี้แน่นอนแค่ต่างกันนิดเดียวผมไม่ชอบใส่เสื้อสีน้ำตาลน่ะ <laughs> แม่นึกว่าจะลำบึกฮะ กูท้อว่ะ ชอบชอบชอบโคตรชอบเลยรายการพักสมองเนี่ยแม่งเพลินจัดอะ เลิกกันเถอะนะเฮ้ยได้ไงอะเขาทำอะไรให้เขาทำใจได้เราไม่ได้รักเธอแล้วอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะเธอไม่เคยจะสนใจกันเลยเฮ้ยอย่าคิดงั้นดิขอเล่นเกมแป๊บกูเกลียดมึงเลิก จบนะ กูไม่เลิกขอจบแต่นี้ก่อนนะอ้า กูจบละ บอกไง เมียจะทิ้งอยู่ปะลับปะล่อยังเสือกกวนส้นตีนอีก เออว่ะแต่จุดยืนมึงชัดดีกว่ากูชอบ ระวังนะใครที่ติดเกมมากๆนะดู แวมไพร์ Twilight แง่ง กลัวเปล่า ยังน้ำตาไหลเลยกาละครั้งหนึ่งอ่ะกูเคยเป็นเด็กเส้นว่ะยังเลย ผมเต็มที่นะผมรีดอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะได้อยู่เป็นเส้นอย่างเงี้ยมันมันไม่ยากมากแต่ไอ้หลายๆอันเนี่ยผมว่าเชี่ยมัน มันเท่ไปอ่ะ มีใครทำลายยากกว่านี้ไหมอยากเห็นแบบเป็นลายซิกแซกอะมีใครทำ เฮ้ยแต่เพื่อนผมทีเด็ดกว่าแม่งทำเป็นใยแมงมุม เออเพื่อนผมแม่งทำเป็นลายใยแมงมุมอะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งปิมตัวเนี้ยกูรีดสองชั่วโมง งักสไปเดอร์แมน โพนี่แมน มาเลยมาอีกมาอีกไปซื้อทุเรียนแม่ค้าบอกว่าพันนี้เนื้อหายากมาก อุ้ย แดกยังไงอะ ผมว่ากินเปลือกฮะถ้าเนื้อจะมีแค่นี้นะเอาเปลือกไปไปต้มกินดีกว่าฮะจริงๆโอ้โหนี่โลอะไรเนี่ย เฮ้ยเปลือกทุเรียนกินได้ไหม เปลือกทุเรียนกินได้ไหมอ่ะอ่ะแสดงว่ามีคนสงสัยเหมือนผมท้าให้ลองทุเรียนกินได้ยันเปลือกครูคหกรรมเทคนิคกำแพงเพชรรังสรรค์เป็นทั้งเมนูคาวและหวาน วะ เชี่ยมันกินได้วะ นี่คือเขาเอามาทำเป็นเชื่อมใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเปลือกทุเรียนเชื่อมนะครับแล้วก็เอามาใส่เนี่ยเนี่ยแบบใส่ต้มๆเชี่ย ล้ำว่ะ เปลือกทุเรียนกินได้ลาก่อนโทรศัพท์แสนรักลาก่อนการนอนดึกสวัสดีการบ้านที่ห่างหาย สวัสดีคุณครูที่ห่างเหิน กลับสู่โลกความเป็นจริง เฮ้ย ไม่ดีหรอ ไปโรงเรียนได้ทั้งเจอเพื่อนเจอหญิงอ่ะดีจะตายแถมได้เงินไปโรงเรียนด้วยนะเว้ยบางคนเนี่ยโดนบังคับอยู่บ้านไม่ได้เงินนะมึงนะมึงคิดดีๆนะตอนเด็กๆเนี่ยผมโคตรไม่อยากอยู่บ้านเลยโดนแม่ใช้แต่กูก็ไม่อยากไปโรงเรียนเหมือนกันกูเลยเลือกทางเดินโดดเรียนแม่งเลย <laughs> อย่าทำตามนะไม่ดีนะเดี๋ยวครูใครทักมาด่ากูอีกนะ ชาวบ้านเรียกพระบิดาสี่ธัญญาเนี่ยเขาเรียกว่าคนไข้ฮะพระบิดาฮะ <laughs> นี่แม่งข่าวช็อกแห่งปีผมบอกเลยสองพันยี่สิบสองไม่มีใครเกินผู้ชายคนนี้แล้วพระบิดามึงเช็คกันดีๆนะออกข่าวมาได้ดูหรือเปล่าเขาทำอาหารขายเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อน้ำพริกข้าวเกรียบนะครับมีอะไรกับแจ่วบองนั่นนี่นู่นดูดีๆนะอร่อยเลยนะมึง <laughs> ไอ้เหี้ยกูเพิ่งแดกข้าวเกรียบไปของเจ้าไหนเนี่ย <laughs> เจอตรงสี่แยกฮะเขาเดินมาขายฮะเห็นแล้วอยากกินก็เลยอุดหนุนของมึงไม่เนี่ยพระบิดา <laughs> ไม่เอานะตั้งแต่หลวงพี่จัตตินกกลับมาเนี่ยเขาห้าวนะท่านผู้ชมนะอยากขึ้นสวรรค์เจอกันที่สันเขื่อนหยาบเลย เคยเจอหมอแปลกวะ กูท้ออ่ะ หมอแปลกฮะ ไอ้ที่กดหัวใจให้เธอมันเป็นใครเป็นใครเป็นใครล่ะตอบมาสิไม่มึงอะเป็นใครมึงมีสิทธิ์อะไรเสือกจริงเลย อยากจะหวงฮะแต่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยฮะน่าสงสารนะคิดไปเอง แนนพี่มีอะไรจะบอกเอออะไรครับพี่พี่ว่าเราเลิกกันดีกว่าฮะอะไรนะอย่ามาล้อเล่นแบบนี้นะพี่แนนไม่ชอบพี่ขอโทษตึก พี่เป็นเมียของคนอื่นแล้ว ขอโทษด้วยนะแนน โอ้โหกูอยากโดนทีมึงอะ สู้ๆนะแนน ฉันอะไรก็ไม่อร่อยถ้าไม่ได้ฉันกับเธอ เฮ้ย แม่งเอ้ย โอ้โหแวะมาฉันบาร์บีคอนกับสีกาหน่อยละกันเดี๋ยวพาไปเขื่อน ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อเมื่อเธอถามว่าผมใช้ลิ้นเก่งขนาดไหนอืม ก็ไม่รู้สินะ คิดดูดิมันผิวขนาดไหนอ่ะมันปั้นเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างได้อ่ะ อืม Fashion Week อะ <laughs> กูเข้าไม่ถึงว่ะ <laughs> มันเข้าไม่ถึงจริง มัน แล้วผมเชื่อด้วยถ้ามีจริงๆเนี่ยใบละเป็นล้านจริงยิ่งแปลกเนี่ยยิ่งแพงกูจะบอกให้ถ้าในฝันมีห้องน้ำอย่าใช้เพราะมันคือกับดักฮะ <laughs> แม่งเอ้ย ทำไมผ้าห่มมันอุ่นๆวะ อย่าหลงกลกันนะเด็กๆนะพี่ผ่านมาแล้วฮะกูโดนแม่ด่าเลย เห็นเธอบอกชอบผู้ชายหวานๆแล้วแบบนี้ล่ะหวานพอใจเธอหรือยัง โอ้โห สภาพกูเลยถ้ากูอยากเป็นสไปเดอร์แมนนะ <laughs> มึงดูดิกูต้องยิงใยกี่เส้นน่ะกว่าจะดึงตัวกูขึ้นไปได้ <laughs> ชอบคอมเมนต์นี้ก็แมงมุมมันมีหลายสายพันธุ์ไหมล่ะ <laughs> กูอยู่ใน multiverse ไหนเนี่ย โอ้โห นี่ด่าแบบเต็มปากเต็มคำเลยนะไอเด็กอ่ะ เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังวันนั้นนะผมไปดูมือถือตั้งใจจะเป็นมือถือก่อนก่อนจะใช้เครื่องนี้นะก็เดินเดินไปที่ร้านมือถือร้านร้านหนึ่งและกันชื่อดังคนเต็มเลยวันนั้นคนเยอะมากก็ดูหลายๆรุ่นนะนะมันมีแถวซ้ายกับแถวขวาผมเดินแถวขวาก่อนแถวขวาเนี่ยไม่มีอะไรแล้วก็เดินไปแถวซ้ายตรงโซนที่ผมเดินแถวซ้ายเนี่ยเป็นมือถือที่ราคาไม่ได้สูงนะนึกนึกภาพออกนะไม่ได้ไม่ไม่มีหลักหมื่นราคาประมาณหลัก สองพัน ถึง ห้าพัน และรูปหน้าจอมันเป็นรูปนิ้วอย่างเงี้ยชี้อะชี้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 ไปเครื่องสุดท้ายอะแล้วแม่งให้ผมมา <laughs> กูยังชอบเลย กูจำจนวันตายเลยร้านนั้นอะ พนักงานเป็น เอฟ ซี กูด้วยกูเดินไปฟ้องเลยวันนั้นอะเฮ้ยโทรศัพท์มึงไม่ไรเนี่ย เมื่อเปิดเทอมวันแรก
วันนี้สวยสวยเป็นพิเศษค่ะ สวยทุกวัน สวยอลังการ สวยแบบสุดยอดค่ะ วันนี้สวย สวยเป็นพิเศษค่ะ สวยทุกวัน สวยอลังการ สวยแบบสุดยอดค่ะ
โอ้น้ำตาไหลเลยน้ำตาไหล พักสมองพักสมองกับน้องปิมมาคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมสำหรับรายการพักสมองเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันยังไงฝากด้วยนะครับผมกับลูกค้าใจดีใจดีของเรานะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะจ๊ะเจอกันครับ